Grace Apinpitcha
นี่เกตเวลาเรียนอ่ะให้มันตั้งใจหน่อยสิ
เราอ่านหนังสือบ้างเปล่าไปลงไปสอบเออ
เออคะแนนมันจะได้ดีๆหน่อย
เออหนูก็ตั้งใจในระดับหนึ่ง
อืม
งั้นมาแข่งกันปะล่ะ
ท้าเหรอ
เออ
อืม
เอาข้อสอบมหนึ่งอะนะ
โอ
อืมใช่
้
ปวดที่ไหนนี่นี่ดีกรีอะไรบัญชีธรรมศาสตร์นี่บัญชีจุฬา
วันนี้ได้ขายชื่อมหาลัยก็วันนี้แล้วครับวันนี้
อืม
อ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน
มหนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งกับป๊าป๊ามาทำข้อสอบม .หนึ่ง กันนั่นเองนะคะก็
ค่ะข้อสอบมีกี่วิชาไงคะ
ข้อสอบเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดวิชานะคะข้อละหนึ่งวิชาเนาะก็
อืม
วิชาละหนึ่งข้อ
เอ้ยข้อละหนึ่งอ๋อ
<laughs>
เหมือนกันแหละความหมายคล้ายๆกัน
อ่ะ
อ่าอ่า
ก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะก็ถ้าคุณแม่อยากแพ้มหนึ่ง
โอ้ย ขี้ปะติ๋ว
เดี๋ยวหนูหนูหนูไม่คนปากดีตอนเนี้ย
ถ้าชนะเราจะได้อะไร
อ่ะ
ชนะไม่ได้ครับแต่ถ้าแพ้โดน
แล้วจะแข่งทำไม
อ่ะ
เอาได้ไงต่างคนต่างมีคะแนนคนละสามสามคนสามสามผู้แข่งขันสามคนเลยป่ะ
ใช่ครับคนละคนละ
เอางี้ใครแพ้นะไปยืนตากแดดข้ามไปบรรทัด
เหมือนคุณครูทำโทษอะนะ
เออ
แล้วแบบยกขา
อ่ะมา โทษกางแขนเออไปตากแดดหนึ่งสิบ
ยกขา
หนึ่งวัน
นาทีโอ้
เฮ้ย
โหแดดเมษายนนะฮะ อ่ะอ่ะโอเคมาเริ่มกันดีกว่า
อ่ะ
พร้อมนะครับเริ่มจากวิชาแรกครับวิชาง่ายๆวิชาคณิตศาสตร์วิชาง่ายสำหรับเกสเลย
โอ้โห
โห
พี่ให้เวลา
เดี๋ยวนะ
เตรียมมามวน
คณิตศาสตร์อันแรกเลยเหรอ
ใช่คณิตศาสตร์แรกเลย
ขอลองสูตรก็จำไม่ได้เพิ่งเรียนมา
ให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากพี่อ่านจบพี่จะเริ่มจับเวลาแล้วนะ
แล้ว
จงเขียนสมการเส้นตรงให้ถูกต้องดูจากกราฟ
โอ้โห
ผมใบให้ว่าให้เขียนรูปในรูป
โอ้โห
y เท่ากับ mx บวก c
เดี๋ยวนะ
หนึ่งนาทีจับเวลา
อะไรนะอันนี้ให้เขียนเขียนสมการเส้นตรงเขียนไงวะลืม
y เท่ากับ mx บวก
ตายแล้ว
c
แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยตายแล้ว
เอ้ยตายมามาไม่รู้เรื่องเลย
y เท่ากับ
y เท่ากับอะไร m อะไรนะ
mx บวก c
y เดี๋ยวนะ y คืออะไร
mx
y เดี๋ยวนะ y เท่ากับ
บัญชีจุฬาบัญชีธรรมศาสตร์
m m คืออะไรอ่ะ m m
M
m
M คือไม่บอก
ผ่านไปสามสิบวิแล้ว
อ่ะ
โห จะทำยังไงได้เนี่ย <laughs> มามาไม่รู้ส่งคำตอบเปล่าเลย
m m คืออะไรนะ
อ่ะอ่ะข้อหนึ่งจะหมดเวลายัง
เหลือสิบห้าวิครับ เจ็ด หก ห้า
ไม่รู้อ่ะ
สี่ สาม
วางเลยลืมไปหมดแล้ว
สอง หนึ่งศูนย์หมดเวลาครับ ขอดูคำตอบของทุกคนหน่อยครับ
ยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
พ่ออินเขียนอะไรครับ
y เท่ากับลบสองส่วนสาม x ลบสาม
ลบสามเกต
เกดยังไม่ได้เขียนเลย
เกตยังไม่ได้เขียนแม่
เกดกำลังอึ้มอ้ำกับ
มาเขียนว่า
M คืออะไรนะลืม
ชูดิชู
เนี่ยแหละ
อะไร
สอง y เท่ากับลบสาม
ชูดิชูอ่ะ
เขียนไม่ออก
ว่า
เขียน
สองฮะ
สอง y เท่ากับลบสาม
อะไร
x
คำตอบที่ถูกต้องคือ y เท่ากับ สองส่วนสาม x บวกสองครับ
อะบวกสองเหรอ
ใช่เท่ากับสองส่วนสาม x ไม่มีติดลบข้างหน้าแล้วบวกสองครับ
อ่าไม่มีใครได้คะแนน
เออ
<laughs> เฮ้ยแต่ไม่มีคะแนนใกล้เคียงเหรอเนี่ย
อ่าให้
ไม่มีไม่เอาไม่เอา
ฮะ ฮะ
ไม่มีใกล้เคียงเหรอ
ไม่เอาต้องถูกเลย
<laughs> แล้วนี่เรียนอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
ฮะเพิ่งโจทย์ของตัวเองเนี่ยฮะ
กำลังงง
ตายละ
โอ้ หนูเกลียดสโลป
มาเข้าเข้าหม้อคืนครูไปหมดแล้วอันเนี้ยตอนนี้
ข้อต่อไป
<laughs>
ได้แค่บวกลบคูณหาร
ไม่มีเวลาแทนค่าเมื่อกี้จริงๆจำสูตรไม่ได้ มั่วเอาอะ
ข้อต่อไปครับเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ที่เกณฑ์รักอีกวิชาหนึ่ง
วิทยาศาสตร์อ่ะ
พร้อมนะครับ
ข้อแรกไม่มีคะแนนนะศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะ
อืม
จับเวลาสามสิบวินาทีนะครับข้อนี้พร้อมนะครับ จากข้อมูลตารางแสดงเซลล์เนี่ยครับอ่านเองเลยครับ
A B C สังเกตเห็นตอนนี้อะไรเนี่ย นี่มันอะไร
เมื่อกี้ยังคิด
ข้อเลือกใดไม่ถูกต้องนะ ข้อเลือกใดไม่ถูกต้อง
โจทย์มันเขียนผิดแล้วมันข้อใดถูกต้องครับพี่
ตกลงยังไงนะ
ข้อใดถูกต้องข้อใดถูกต้อง
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
นี่คือคิดเองหรือว่าเดาครับ
ข้อใดถูกต้องนะตกลง
คิดเองข้อใดถูก
ข้อใดถูก
ใช่ป่ะ
ต้องนะ
ต้องครับ
โอเค
หมดเวลาครับ
ให้แกตอบก่อน
อ่ะชูชูพร้อมๆกัน
เดี๋ยวนะต้องเขียนเหรอ
ต้องเขียนต้องเขียน
เขียนเขียนเขียน
เขียน
เอ่อ
จะได้แปลงไม่ได้ อ่ะตอบได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วหนูเขียนเล็กมาก
ไป แม่แอนตอบสี่เจ๊ตอบ
อ่ะแล้วหนูเขียนสี่หนูตอบสี่
ไม่เห็นไงพี่ไม่เห็นตอบสี่
สี่เพราะว่าข้างล่างอะสี่
สี่ใช่ไหมสี่สี่เพราะอินตอบสาม
สี่
สี่เฮ้ยกูตอบสี่
ตอบสี่ครับคำตอบที่ถูกต้องคือ
อื ม
ข้อสามครับ
B เป็นเซลล์อันนี้เหรอเป็น
ใช่ครับ
สลายหางกระรอกเหรอ
ข้อสามกล้อง C เป็นเซลล์พืชที่สร้างอาหารเองได้เนื่องจากพบคลอโรพลาสต์
ตกลงอะไร
โอเคถูก ข้อสี่ถูกข้อที่อันผิด
โอ้ย
มึน
ตกลงเฉลยว่าอะไรนะ
ข้อสี่ถูกครับ
เออ
เออแสดงว่าทุกคนได้หนึ่งหนึ่งหมด
เออ
ได้ครับข้อต่อไปพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามวิชาภาษาไทยครับ คำถามมีอยู่ว่าลูกเอ็นอะหมายถึงอะไรในบทความข้อนี้
มันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันมันไม่มีนะมันคืออันนี้เลยอะไอกาเพชมเครื่องคาวหวานอะ
อืม
ฮะ
โอ้โหทำไมมันยากงี้เนาะ ฮะ
ลูกเอ็นคืออะไรอะ
แล้วเนี่ยมันก็ถามกันลูกเอ็นคืออะไร เป็นไงครับเป็นเด็กมหนึ่ง หมดเวลาครับตอบครับ หนึ่งสองสามแม่แอนตอบสี่ลูกการถูกไม่ตอบอะไรครับตอบสอง
โอ้ย สองลูกผักชี
ลูกผักชีพ่ออินตอบสองลูกผักชี
แค่ทับสาม
เกสตอบสามลูกกาวาน
อันนี้ไม่รู้
คำ
ลูกกระบาลคือลูกอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
มั่วเอา
ว่า
คำตอบข้อนี้นะครับมันคือลูกลูกลูกกาวานครับเกสถูกต้อง
เอ้ย
คือหนูอ่ะตอบเพราะว่า
เดี๋ยว
หนูรู้สึกว่าหนูได้ยินครูผ่านๆมาแล้วหนูก็หนูก็นึกไม่ออกมันคืออะไร
ลูกกังวานคืออะไรยังไม่รู้เลย ลูกก้านกูอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้นะตรงเนี้ยที่พูดมาหนูไม่รู้จักสักลูก
<laughs> มั่วถูก เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงนี่มั่วถูก
คือแบบว่า
อ่ะ ตอนนี้เจ๊ได้สอง
เกสสองพ่ออินแม่แอนคนละหนึ่งแต้ม
อืม
โอเค
โอ้โห ทำไมมันยากอย่างเงี้ย
ยากจริง
ข้อต่อไป
มีใครตอบได้ไหมใครดูอยู่เนี่ย
ผมผมตอบได้ครับ เพราะผมอ่านเฉลยมาทุกข้อครับ
อ่ะ
มา
ข้อต่อไปครับเป็นวิชาสังคมนะครับ พร้อมนะครับ จับเวลาครับ
ซาลีส
สลีสลีดพงษ์
ซาลีส พง
หรือทำนบพระร่วงมีความสำคัญต่ออาณาจักรสุโขทัยยังไง
มันคืออะไรเนี่ย
หนูไม่เคยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยชีวิตเนี้ย
โอ้โห อะไรเนี่ย มั่วเอาละกัน โอ้โห
หมดเวลาครับ
อะไรเนี่ย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ข้อสอง
สอง
สอง สอง สาม คำตอบที่ต้องคือสริพงษ์มีความสำคัญต่อการเกษตรครับ ตอบข้อสามถูกต้องครับ
โอ้
ป้าเห็นคำว่าคำนบเนี่ยแบบทดน้ำอะไรสักอย่างเลย
อ่า
อ่า
คือ
ทำนบคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาสาระ
นบนบทดน้ำอะไรเงี้ย สักอย่างเนี่ยไม่รู้อ่ะ นี่มั่วเอาเหมือนกัน
ใช่สิ่งที่พ่ออินพูดมาก็คือมีความใกล้เคียงมากสรีพงษ์หรือทำนบพระร่วง ซึ่งเป็นมันเป็นเขื่อนดินที่นำน้ำมาจากแม่น้ำมาเก็บไว้ในการเกษตร
เห็นไหมเกี่ยวกับการผันน้ำ
ในยุคสมัยสุ สุโขทัย
เป็นคนเซนส์ดีก็อย่างเงี้ย เป็นคนแบบมันศึกษาหาความรู้หาแต่แบบ
เดาถูกก็บอกไปเดาถูกก็บอกไป
ความรู้รอบตัวเงี้ยเราก็ต้องนี้
อย่าอย่าเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่รู้เลย
ไม่ไม่ไม่จริงเราก็แกล้งไง
พอตอบถูกนี่โม้ใหญ่
เออ เนี่ยเราก็มีความรู้นะหาสรรหาความรู้รอบตัว
พอตอบถูกนี่โม้ใหญ่
ข้อต่อไปครับ พร้อมนะครับ
ทำไมหมามาเดาไม่ถูกบ้างเนี่ย
ข้อต่อไปเป็นวิชาถนัดของเกณฑ์เลยเป็นวิชาภาษาอังกฤษ
อ่ะมาเด็กอินเตอร์เด็ก
พร้อมนะครับ
ใครบอกเกตเกต
อินเตอร์
หนึ่ง สอง สาม รู้สึกไงครับตอนนี้
จริงๆก็พูดได้หลายคำนะ อ่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
สาม สาม สี่
<laughs> หมามาโง่อังกฤษ
จากเฉลยที่ได้กล่าวไว้คำตอบคือ ข้อสามครับ
เย้
หมามาหมามาโง่ก็นี่ไง
ใครได้
ว้าวมันต้องไอเครื่องหมายตกใจปะ
ไม่เกี่ยว
คือข้อนี้เขา
คือ เขาเขาบอกว่าเออเหมือนมีคนดูถูกไง
อ๋อฮะ
เอออะไรเงี้ยคือกำลังเล่าเล่าให้คนอีกคนฟัง
อืม
เออว่าเออเนี่ยโดนดูถูกดูแคลแต่ตอนนี้เราเป็นนักร้องดังแล้วนะ จะจะบอกเนี่ยเราฟังอย่างนี้แล้วเราจะบอกว่าก็เนี่ยเป็นเรื่องราวที่
อ๋อ
Amazing เดี๋ยวนะ อันนี้ตอบถูกมาได้ไง
ก็มัน
มันไม่ได้เกี่ยวแกมมาอยู่แล้ว
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้เกี่ยวกับว่าพี่ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาได้ยังไง
อ่ะตอนนี้ได้สามคะแนนแล้วนะ
อ๋อ
สาม สาม หนึ่ง
มีผู้แพ้แน่เลย
หมามา จะแพ้แน่เลยวะ
อ่ะยังเหลือข้อแก้ตัวอีก
เท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออีกสาม
อีกสามข้ออืม
มาแพ้แน่เลย
ข้อต่อไปครับเป็นวิชาการงานอาชีพครับ
โอ้โหวิชานี้หม่อมมาถนัดมาก
พร้อมนะครับ
วิชานี้หนูไม่เคยเรียนเลย
หนึ่งสองสามในการวางแผนทาสีห้องในการเลือกใช้สีฟ้าอ่อนแต่ไปที่ร้านสีหมดควรเราควรเลือกสีไหนทดแทน ม่วง ครีม เทาหรือน้ำเงิน
ฮะ
ทำไมอ่ะเลือกสีไหนไม่ได้เหรอ
จำเวลา
ทำไมอ่ะมันใช้หลักการอะไรอ่ะทดแทนอ่ะ
อืม
นี่คือใช้ตรรกะอะไรในการเลือกสีกัน <laughs> ถามแต่ละคนก่อน
ก็
เดี๋ยวดิตอบก่อนดิเฉลยก่อนดิเออ
พร้อม พร้อมนะครับโอเคครับ
อ่ะอ่ะ
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สามชูครับ
ข้อหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง พ่ออีเลือก
หนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันอ่อนไง
หนึ่ง
ใช
ใช่
ทุกอย่างมันเป็นโทนเข้ม
่
เออ
หมด
เพราะแล้วเขาบอกว่าสีห้องนอนอ่ะ
เออ
ต้องการฟ้าอ่อน
สีห้อง อืม
ใช่ไหมถูกไหม
คำตอบคือสีครีมถูกต้องครับ
เย่จริงๆคืออย่างนี้จริงๆป่ะคิดอย่างนี้กันป่ะ
คือ คือเขาคิดน่าจะคิดกันอย่างนี้ ที่ผมไปอ่านเฉลยมาแล้วไหมเขาเขียนเฉลยว่าอะไรไหม
ว่า
เฉลยคือสีครีม จบไม่มีอะไรเลย
เอ้า
ก็ต้องประมาณนี้แหละมันต้องเป็นสีโทน
เออ
มัน
ที่แบบ
ไม่งั้นมันก็จะเข้มหมด
เออ
สบายไม่หนักอะไรอย่างเงี้ย
ไง กำลังลังเลว่าสีน้ำเงินเพราะว่าเออเออใช้หลักษาว่าฟ้ากับน้ำเงินใกล้ๆกันไหมอะไรเงี้ย
หนูอ่ะกำลังคิดระหว่างสีครีมกับสีเทาเพราะว่าสีเทาเทากับฟ้าอ่อนมันก็แบบเออ
อืม
โทนใกล้เคียงกันอาจจะถึงกว่านี้แม่แอนอ่ะพุ่งไปสีครีมอย่างเดียวเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโทนสีที่เราต้องทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายตาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
สี่สี่สอง
อืม
พร้อมนะครับ ข้อต่อไปวิชาสุขศึกษานะครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนมีวิธีการป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ เมื่ออยู่บนท้องถนนอย่างไร
ปฏิบัติตนไม่ใช่ป้องกัน
เอาปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศ เมื่ออยู่บนท้องถนนอยู่ในที่สาธารณะ สวมหูฟัง พกมีด อยู่คนเดียวหรือเดินที่ที่มีคนมากๆ
โอ้โหมันมีตั้งหลายอย่างนะ
ปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกัน
เฮ้ยมันก็ตั้งหลายอย่างปะ
เออ
โอ้ย
รู้สึกกับข้อสอบประเทศไทย
ไม่
ดิ่งข้อสามแล้วพี่ใหญ่
นี่ข้อสามเลย
สองสามสี่ได้หมดเลยอ่ะ
อืม
ฮะนั่นมันจะตรรกะอะไรอ่ะ
หมดเวลาครับ พร้อมนะครับ
อืม
หนึ่ง สอง สาม
ตอบสี่
สี่
ตอบสาม
สี่ สี่ สาม คำตอบข้อนี้นะครับ ที่เขาเขียนเฉลยเอาไว้ก็คือ ข้อสี่ครับอยู่ที่สาธารณะที่มีคนมากๆ
แล้วไงอ่ะ
คือเนี่ยแหละข้อสอบประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้แหละพี่
แบบ
ยังไงอ่ะเขาอยู่คนเดียวก็ใช้ลิฟต์ก็ถูกแล้วไง
ขอความช่วยเหลือได้
เอาจริงๆลิฟต์คนเดียวก็ไม่ค่อยปลอดภัย
ฮะ
อันนี้ผมอ่านจากในข้อที่พี่อินบอกว่าข้อสามจริงๆมันก็ข้อสองข้อสามมันก็ได้ด้วยเหตุผลว่า
ป่ะ
เออ
ข้อสองเขาบอกว่าถ้าพกมีดไว้ป้องกันตัวผิด เพราะว่าถ้าหากคนร้ายเป็นผู้ชายอ่ะแล้วแย่งมีดไปได้มันจะอันตรายกว่าเดิม
เอออันนี้คิดถูกอันนี้เข้าใจเหมือนกันเลยไม่ตอบ
แต่ไอ้ข้อสามแอนก็เข้าใจนะยิ่งลิฟต์อยู่คนเดียวแล้วขึ้นลิฟต์เกิดมีคนมาแอบซุ่มก็ยิ่งเหมือนขังตัวเองไม่มี
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่พี่แอนพูดนี่คือถูกเลยสิ่งที่
ไม่มีใครช่วยเหลือเลย
อ่ะสรุปสกอร์ก่อนดิ
รู้ สรุปสกอร์เมื่อกี้
อ่า
แมนได้สามเกตได้ห้าพ่ออินได้สี่
โอเคอย่างนี้แสดงว่าเกสเนี่ยไม่ถูกทำโทษแล้วข้อสุดท้ายแต่ว่าแม่แอร์จะตีเสมอพ่ออินได้หรือเปล่าถูกป่ะ
ครับ
แซมเป็นไงโดนสองคน
เออ
วิชาอะไรนะวิชาสุดท้าย
ไม่ไม่คนเดียว
วิชาแรกคือวิชาศิลปะครับ
อะไรนะ โอ้โห
โอ้โห
พร้อมนะ
ศิลปะ
ศิลปะ
ศิลปะหมาม้าเนี่ย
โมอีกแล้วเมื่อเมื่อกี้ก็โมอย่างเงี้ยอ่ะ
จริง
นี่นี่คือเจ้าชื่อจุฬาธรรมศาสตร์มาทิ้งกันตรงนี้หรือเปล่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้การงานฉันก็ได้คะแนนไงที่โมอ่ะ
จ้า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 
ศิลปะอะฉันได้รับเหรียญที่แบบได้คะแนนสูงสุดในชั้นเรียนนะ
ยังจะโม้เอาคำถามมาเดี๋ยวดูดิ
พร้อมนะครับ
ยังจะโม้
ข้อสอบศิลปะหนึ่งสองสาม
ไม่ได้ตอบทุกข้อเหรอวะเนี่ย ฮะ โอ้ย เอาแล้วเว้ยไอคนที่โม้อ่ะอยากรู้เหมือนกัน อ่าหมดเวลายัง
ยังครับ
รอแม่แอนโดนแล้วงานเนี้ยโดนแล้ว โดนแล้ว แดดกำลังร้อนเลยเยี่ยมเลยไปตากแดดซะ
เดี๋ยวเราถ้าถ้าโดนก็คือล่มก่อนนะ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามตอบครับ
สี่
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
มีคนถูกไหมอ่ะอันนี้
สี่
หนึ่งสามสี่
มีคนถูกไหม
มี
มีคนถูกเอาแล้วเว้ยอ่ะ
คำตอบคือข้อสี่ครับถูกครับ
เย้ เห็นไหมบอกแล้วว่าฉันเป็นคนศิลปะ
อะไรใช้สอยตามความพอใจ
คือ
ไม่ถูกต้องยังไง
ถูกถ้าสมมุติจะคิดอย่างนั้นแต่เขาหมายถึงว่าจุดประสงค์หลักอะไรอย่างนี้เข้าใจปะ
ไม่ใช่มันบอกวัตถุประสงค์ของการออกแบบไม่ได้วัตถุประสงค์ของ เดี๋ยวเดี๋ยวใครออกคำเพื่ออะไรเนี่ยข้อเดี๋ยวมีมี sudden death ไหม
ไม่มี sudden death ด้วยไม่ได้คิดมาเผื่อ
อ่ะ
เอาเอามา sudden death มาแค่แค่ตัวตัวมา
เดี๋ยวหนึ่งส่งอะไร
หามาอ่า
มันมีแปดข้อไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง sudden death มีมีมียิงยิงจุดโทษอ่ะ
ใช่ไงก็ ครบแล้ว ให้ก็คือ
อ่า อ่าให้เกสเลือกวิชาเลือกไปคิดไปจะเอาอะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
ถามจะส่งมาในไลน์ใช่ไหม
ในไลน์ในไลน์ครีเอทีฟไลน์ไลน์กลุ่ม
แล้วถ้าสมมติใครตอบได้ให้มันรีบมากดกระดิ่ง
ครับ
ตอบถูกชนะไปเลยถ้าตอบผิดก็คือตายเลย
ตายเลย พร้อมนะครับ
ตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
ป๊าป๊า ขี้โกงว่ะไม่เล่นแล้ว
อย่าโก อย่าโกง
เออ
แอดตอบไปแล้วกันแอดตอบ มันมีหลายหลายแบบจัง เดี๋ยวหลักสูตรนี้ออกแบบมานักเรียนจะได้อะไร
เอ่ม
ได้อะไรจากคำถามแบบนี้
เกตเกตเห็นคำถามยัง
ฮะ
รู้สึกไงกับคำถาม
มันต่างกันเหรอ
ตอบ ตอบข้อไหนครับ
สอบข้อสาม
ข้อสามความกลืนด้วยที่
จะจะเหมือนกันป่ะ
ใช่
ที่จริงตอบก่อน
หนู
เป็น
มันเกินด้วย
ถ้าเป็นหนูหนูตอบ
ที่ว่างที่ว่าง
ที่ว่า
ข้อนั้น
เป็นคำตอบที่
ฮะแล้วเป็นเกสจะตอบอะไร
ที่ว่างเพราะว่าที่ว่างมันก็คือที่ว่าง
อ่า ไปออกแดด
ยังไม่เฉลยเลย
ไป อ่าไป เนี่ยความเห็นสามคนยังเหมือนกันเลย
อยากรู้เฉลยอะ
เป็นคำตอบที่
เฮ้ยไอพี่ ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยใช่ไหมครับ
โอเค
พันหนึ่งไหมพันหนึ่งไหม
เฮ้ย นี่กรรมการมันเที่ยงตรงจริงป่ะเนี่ย
เป้งเป้งเป้งเลย
ไม่ต้องห่วงกรรมการพี่บ่ายสองแล้วพี่ไม่มีความเที่ยงตรง เป็นคำตอบที่ผิดครับสถานที่ไหนถูกต้องครับ
ดูดิเมื่อกี้กดไม่ทันเนี่ย
ไม่ทันไม่ทัน ไปโดนทำโทษ ไปดูแม่แอนโดนทำโทษกันไป
ไม่
จะตั้งใจเรียนไหมอีกหน่อยอ่ะฮะ วันหลังอ่ะตั้งใจอ่านใส่เลยใส่เลย
ไหน
ที่ไหนเออไม่ตั้งใจเรียน
ไหน ไม่เห็นตั้งใจเรียนเลย
เอามามา
เฮ้ยเดี๋ยว
ตอบไม่
แบมือมา
รถมารถมา
ได้
แบมือมา
รถมา
อ่ะรถไปแล้วยืนไปเออ
อืม
ขาเนี่ยเอาให้มันดๆ
ขายืดออกมา
เฉียงเฉียงอืม
เด็กแล้ว
ไหน
ยืนดีๆทำโทษอยู่
ยืน เออ โอ้อะไรเนี่ย
แล้วก็แล้วเปียก
อ่ะโอเคหวังว่าได้รับความบันเทิงไปนะคะคลิปนี้คำถามมหนึ่งเนี่ย
อืม
บอกกันนิดนึงเลยว่า
ไม่จะบอกว่าเอาจริงๆคือเราอะเรียนมาเราก็ลืมหมดแหละเพราะชีวิตจริงมันไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้ไง
<sighs> เหนื่อย ไม่ใช่ ความลืมเนี่ยโอเคระดับหนึ่งแต่ไอที่ว่า apply กับชีวิตเราเนี่ยถามดิแปดข้อนั่นน่ะมีมีอะไรได้ใช้ในชีวิตบ้างไหม
<laughs>
ไม่มีเลย
อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
<laughs>
แล้วก็กดกระดิ่งนู้นนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ
ไปลาออกเถอะเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ไรลาออก